มื้อนี้ก็เป็นมื้อกฐินอีกมื้อหนึ่งพี่น้อง เริ่มปักหลักปักหยังแล้วเริ่มเฮ็ดแล้วกฐิน มื้อนี้ก็วันที่23กฐินกับวันที่2ที่1ที่2มื้อนี้วันที่23เริ่มประกอบเป็นร่างเป็นรูปเป็นทรงแล้วพี่น้อง ผู้คนมาเฮ็ดซอยกัน โอ้มีอดหอมหน่อย มีอดหอมหน่อย
แล้วอันนั้นพวกแก้วพวกขึ้นสูงเถอะ
พวกเราใหม่กับเราใหม่ วันที่23แล้วพี่น้อง
อันนี้ของ
บุญกฐินประเพณี
ยาวเป็นบ้าเนี่ย ยาวกับมุ่นนี่นะ เดี๋ยวยาวเดี๋ยวมุ่น
มันยากเป็นชุดนะเหรอ
นี่แหละกฐินเพิ่นนะพี่น้อง ของกฐิน บวช นาคสององค์พี่น้องนาคสององค์ ปักหลักปักฐานแล้ว
เสียมน้อย
นะเสียมอ่ะ
ไม่วัดไม่น้อยไปหาเสียมกันเสียมกับหมู่บ้าน
เสียมนี่ใส่ระบาด ว่ามันเห็นอยู่นะเสียม นี่ก็แผนกครับนั่นนะ ตอกซับมันนะพี่น้อง ซับไล่ ผมมาติดมือติดกับมึงกันอีกเท่านึง สร้างซับ อันนี้ก็จักตอก จักตอกสารยังไปเยอะโอ้นี่สารยังนี่ ที่สารนี่ยัง
จักตอกห่อกระต้ม
อ๋อตอกห่อกระต้ม ตอกห่อกระต้ม ตอกห่อกระต้ม เตรียมการเตรียมงานเมื่อนั้นก็จะได้ท่ายอีกอยู่พี่น้องเอามือเดียว
คุณแม่กว่าตัวจริงคุณ
พี่โอ้ย เห็นว่าแม่ก็สวัสดีครับแม่งานปุ่นโอ้สวัสดีหลานไผ่ แม่ก็งามถึงเอ็ดกับเคยเรื่องของแซ่บๆงามๆคือเจ้าของเด้อ โอ้ปีนี้ยาย
เขาว่าหมูเส้นน้ำเหมือน
เว้ยเจ้า รถเจ้า
เอาหันเอารถมาเกี่ยวเขาเส้นน้ำ
ไม่อีกแล้วเดี๋ยวนี้
ซื้อน้ำซื้อน้ำมัน
โอ้กระชูเลยงูเหลือมอยากได้รถเกี่ยวไม่เหยียบ
งูเหลี่ยมมัน
เกี่ยวได้ยินเสียงรถเกี่ยวมันแล่นรถแล้ว
เฮ้ย ห้องมันแต่ละห้องนี่ก็
อันมาผัดหมูนี่ผัดหมู
มาผัดหมูมาจังซี่นะแม่งไฟไหมไปใส่ไฟไหมซ่อม
ไม่ให้บอกกล้วยกล้วยออกลูกบัดนี้
ออกลูก
มันน่ะเกี่ยวแนมตะกล้วยกล้วยหัวตะออกลูกไม่ได้ดอน
นี่บุญกฐินพี่น้องแม่กอกแม่กู นี่ขนมมากินพร้อม
กะว่ากินแล้ว
นะเตรียมงานเตรียมการไปเรื่อยๆพี่น้อง บุญกฐิน งานใหญ่เมื่อนั้นก็สิได้ถ่ายอีกอยู่พี่น้อง บุญกฐิน
เอาขอ
ได้เวลากินข้าวแล้วพี่น้อง
ไว้วัด
โอ้ยเอาเสาซื้อก็นั่นแน่เว้ย
แต่เขาเอาของเขาแต่มันเรื่องมากที่แม่
แม่นบ่เนื่องมันก็มีอันนั้นอยู่ดอก
มันหนักมันก็นึงอยู่แล้ว
ก็จากได้นั่นเลยแม่เดี๋ยวขวาได้แบบที่ไม่สาวเลย มัน
งามบ่พี่น้อง
มันไม่ถึงสิ เอาเขาว่ามันไม่ถึงมา ตั้งใจเขาเฮ็ดแล้ว นี่เราไปสารเขาว่ากันหาเสาห้องบ่เฮ็ดนี่แต่ไม่ห้องเหมือนกัน หาเสาซื้อไม่ได้ออกมาทางมัน
โอ้ยเฮ็ดบักงาม
นั่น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 ยังเดียวว่าเหลี่ยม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 นั่นหมอนเหลี่ยมเหลี่ยมเนี่ย
เกี่ยวรถมา
เฮ็ดไป
เอา ว่าไปเถอะ
เฮ็ดไป
ไปคนที่ไล่ได้
โอ้ลงมามันเกี่ยวกันหมู
อ่ะ บุญกฐินก็ประมาณนี้ครับพี่น้องหอกฐินสองหอ นี่ก็เปลี่ยนชื่อแล้ว
ไว้เงี้ยงแน่ นี่ก็ผู้เฒ่าผู้แก่กับมาเด้อนั่นเด้อนั่นผู้เฒ่าผู้แก่ผู้หนึ่งเด้อ
ผู้เฒ่าผู้โอผู้หนึ่งเนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้หนึ่ง
นี่ละ102 ปีผู้เฒ่าผู้
อายุแล้วอ่ะ102 ปีพะนะ
102 ปี
102 ปีอายุ
ถ้าว่าจะถึง150อยู่
โอ้ โหโอ้รถขนเฟี้ยง คนได้เฟี้ยงมาใส่ก็ยังได้หลายครับ พี่น้องแม่นอยู่ ไม่ได้หาเสือมาสิเริ่มได้กินข้าวแล้วพี่น้อง ได้กินข้าวแล้วบุญกฐิน เตรียมการเตรียมงาน พี่นิดเฮ็ดหยังพี่นิด เฮ็ดหยังใช่ อ่านหนังสือบ่ อ่านหนังสือพี่นิดเราอ่านหนังสือ อ่ะสิได้กับข้าวกินนะพี่น้อง จากนั้นก็หาข้าวมากินแล้วเด้อพี่น้อง โอ้มีแนวกินตำบักหอกบักหุ่ง ไปมา กับข้าวมีผักมีหยังผลเด้อนี่ปิ้งกบ
น้ำแดงก็มี
ตำบักหอกบักหุ่ง ข้าวเจ้า นี่เราบุญกฐินนะพี่น้องเตรียมงาน มื้อนี้คนก็มาเฮ็ดงานซอย หลายมื้อหลาย เติบพอสมควรอยู่พี่น้อง นี่ก็วันที่23แล้วเหลืออีกหลายมื้ออยู่เด้ อ่ะมื้อนี้ก็ไปได้ซ้ำนี้ละพี่น้องอ่ะสิกินข้าวก่อนนี่ อันนี้ก็มื้อรุ่นก็สิมาติดดอกติดไล่มื้อนี้ก็ขึ้นตัวนี้เรียบร้อยแล้วนี่ เรียบร้อยแล้ว ขึ้นเรียบร้อยแล้วเด้อนี่สองฝั่งนะ กินข้าวเด้อพี่น้องกินข้าวก่อน กฐินก็เริ่มกินข้าวกินน้ำแล้วพี่น้อง มีตำบักหุ่งมีหวานมีน้ำส้ม
โอ้ย เกี่ยวเขาเจ้าว่ามันคนหน่อยก็มาเหิงเรียกว่าเราหาป่ะ 20 ไรนี่ละ
กฐิน
พูดอะไรวะแม่
พี่น้อง แผนกแต่ง กฐิน ประดับแบบสวยงามพี่น้อง สวยสวยสวย นี่สวยแล้วเฮ็ดจนค่ำแล้วพี่น้อง นี่วันที่23นี่เอหอกฐินพี่น้องเอหอกฐิน บ่ทันแล้วเด้พี่น้องนี่ อันนี้แค่วันที่23งานวันที่2อีกหลายมื้อ
อันนี้นี่เอาอันนี้พยายเอาอันนี้เข้าไปเอาไปนี่
<laughs>
แม่น วันนี้บางทีก็จะเป็นแบบสันสามอันนี้ ประตูบ้านเลยพอดีกันเลย
เฮ็ดเจ้าเฮ็ดจะมือนี่
วันนี้มันจะเป็นสันสามอันหนึ่งงามเลยแบบที่นี่มันจะเป็นสันเรียกกันใช่
ไม่หาดบุญง่ายดอกก็เป็นหยังแค่ได้
แก่ได้พะนะ แผนกแต่งกฐินเพิ่น
วันนี้สมบูรณ์แบบได้สันสามอยู่เลย
นี่ แม่นโอ้แม่นควบเขาเจ้าเว้าอ่ะเนาะ
มันเป็นอันนั้น มันเป็นไม้ขีนเขาอยู่อันเดียว
แมนมันเลยเป็นแบบ อลังกา อลังกางานสร้าง
คันว่าจังซี่กูเริ่มสร้างมียิ่งหมด
อ่ะนี่ล่ะพี่น้องเบิ่งกฐิน
ไป